ดีพก สิเบิดแล้วล่ะครับ นี่ครับ ใส่เท่านี้บ่าวเช่นกับเสียวไว้ถ้าไปอูนะครับดีพกขมอำลำ ขมตายเบาเรื่องขมจนหูดันแกะๆเลยครับพี่น้อง แซ่บอยู่ครับพี่น้องใส่กับแจ่วขมถือว่าเข้ากันครับสำหรับผู้มักขม อืม โอ้ยมาครับมา ได้ของแท้มาอีกแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับ ดีพก สิเบิดแล้วล่ะครับ นี่ครับ ใส่เท่านี้บ่าวเช่นกับเสียวไว้ถ้าไปอูนะครับดีพกขมอำลำ ขมตายเบาเรื่องขมจนหูดันแกะๆเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเช่นบ่ได้มาจุนะมื้อนี่ <laughs> ได้ของปลามาครับพี่น้อง ของปลาของปลาหากินยากครับ หอยเดื่อครับพี่น้องหอยเดื่ออยู่น้ำปลาน้ำเขานะครับหากินยากนะครับแถวบ้านบ่าวเช่น กินกับแจ่วขมแจ่วขี้เพี้ยดีพกนี่แหละครับพี่น้องลองเบิ่งสิเข้ากันบ่ ตะเกาบ่าวเช่นก็มีแต่กินกับอัน เอียงก็ล่ะ กินกับแจ่วส้ม ซีฟู้ดก็เฮ็ดมานำครับมื้อนี้ นี่ครับ มาลองเบิ่งครับพี่น้อง สมผักมาแก้มน้ำผักสลัดกรอบนะครับมะระขี้นกแตงกวา กินกับแตงกับสมผักนี่เข้ากัน พี่ครับกองเข่า ห้องท้องจักหน่อย เมื่อนี้อากาศสิครึมๆครับพี่น้อง อยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าครับอากาศครึมฟ้าครึมฝนจักหน่อยเมื่อนี้ อยู่ใต้ห่มไผ่ครับเมื่อนี้ฟังเสียง ลมพัดไผ่ไปนำนะครับ มาครับมา ลองเบิง <laughs> สิเข้ากันบ่ หอยเดื่อแจ่วขม แจ่วดีพก อืม หอยเดื่อนี่บ่าวเช่นก็กิน หลายเทื่อล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี่เอามาลองเบิ่งกับแจ่วขมนะครับกินได้เบิดเลยนะครับ กินได้เบิดเลย อืม อืม หอยเดื่อมันจะมีความ แถวก้นหอยเนี่ยมันจะมันๆเนื้อมันจะกรุบๆครับพี่น้อง จะมีความขมในตัวนะครับ ออกมาบ่เบิดบัด แซ่บอยู่ครับพี่น้องใส่กับแจ่วขมถือว่าเข้ากันครับสำหรับผู้มักขม อืม ขมอำลำอำลำ <laughs> ขมจนหูลั่นแกะๆห้วยคือออกมาบ่เบิดว่ะ จิ้มแนวเลยเนี่ย <laughs> นี่ ออกเป็นยวงเลยครับอันลองเบิ่งแจ่วส้ม ซีฟู้ดแม่น้องนุกกี้ตำ ตำให้ครับ โอ้ เบิ่งครับ อืม แจ่วส้มกับเขาอยู่ครับแซ่บ ส้มผักใส่น้ำ จัดมาเกือบยี่สิบหน่วยครับมื้อนี้ กินได้เบิดเลยนะครับ บ่ต้องเอาหยังออก หัว สดเอาเบิ่งกันนะ <laughs> คือยากแต่ อืม ใส่กับแจ่วขมนี่สุดยอดดีๆครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง แจ่วขี้เพี้ยดีพกงัว <laughs> กินกับหอยเดื่อ อืม ฟังเสียงไก่ไปนำครับ อืม อืม รถวัยรุ่น เสียงรถวัยรุ่น <laughs> โอ้ บ่ออกบัน กินทั้งสองแบบเลยครับแซ่บคนละแบบ <laughs> อืม เป็นยาพร้อมเลยครับเนี่ย เป็นยาพร้อมผู้เฒ่าเพิ่นว่า หวานเป็นลมขมเป็นยา <laughs> ขมอำลำ นี่ อืม คักอีหลี